วัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะ วันนี้เราก็มา สงกรานต์บุญสงกรานต์เนาะที่วัด พุทธ ราม วัดพุทธารามนะคะ ทุกคนที่ฟินแลนด์ เราก็เพิ่งมาถึงเนาะหนาวมากเลยทุกคน อย่างหนาวเลย เนี่ยเพิ่งมาถึงนะคะ คนเยอะมากเลย ดูดิ เนี่ยของขายก็เยอะนะทุกคนดูสิ ของขายเพียบเลย วัดนี้วัดใหญ่นะคะทุกคน วัดใหญ่ไปดูของขายนะทุกคน เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรมั่ง ของขายเพียบเลย ไปดูซิว่าเขาขายอะไรกันมั่ง โอ้โหเนี่ยก็พวกน้ำพริก สิจ้า เนี่ยของขายเพียบเลยทุกคน ของขายเต็มไปหมดเลย ดู เดินดูของขาย ยังไม่ได้มีที่ตากบ่เยอะน้อย นี่ก็ร้าน สาวี นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราเดินดูซิว่ามีอะไรมั่ง เมื่อกี้เห็นยายสอนแบบๆตรงนู้น ไป ฮะ
กินบ่กิน
เดินดูว่าเขามีอะไรมั่ง
ดูไก่ย่าง เออของไก่ย่าง
ไอ้นั่นไม่ใช่หมูปิ้งหมูปิ้ง เนี่ยทุกคนของขายเพียบเลย โอ้ ไม่ใช่มันขายเองนั่นแหละแต่ มันไปจอดรถ โอ้ของขายเพียบเลย ถั่ว เออ เนี่ยร้านไอ้จ๋าเนี่ยถั่ว ตรงนู้นก็มีของขายนะทุกคนดูสิ เพียบเลย ของขายเยอะเลย โอ้ นี่ร้านคนสวย โอ้ยนี่ถั่วสวยมากเลย
สวย
เออ
ก็ไม่เอานะ
ปี เดี๋ยวถั่วสวยเลย ถั่วสวยถั่วสวย ซื้อถั่วเอาถั่ว
เต็งกันมาน่ะนะ
ของมันเต็งมันทับมันทับ ภาษาไทย มันบ่เต็งมันทับ เนี่ย เดี๋ยวเอามะละกอสักลูกก่อน จ๋าขายยังไงอ่ะ
โลละ10เหมือนเดิมพี่
แล้วเอาถั่วให้พี่หน่อย เอาไว้ก่อน
ถั่ว
ถั่วอันนั้นน่ะ
14เหรอ
จ๋าอ่ะรับ โอ้ย รับของคนสวยเลย
อันนี้ของข่อยแล้วล่ะถ้าแม่ย่าจะจ่ายก็ให้เขาจ่าย
เออ
เออแม่ย่า
ไอ้นั่นน่ะ นี่เอาเหรอ
อันนี้10 บาทพอดี
เออเออ
ถั่วหมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ
ถั่วหมดแล้วค่ะเหลือ
แบ่ง
อันนั้น
กำเดียว
กัน
ของข่อย
อันนี้ดีกว่า
แบ่งกัน
เท่าไหร่
อันนี้โลครึ่ง
โลครึ่งเท่าไหร่
เอ้ยไม่พูดผิดโลครึ่งฮะครึ่งโลกับอีก
ครึ่งโล
ครึ่งขีด
ครึ่งขีด
ก็เป็น6 บาท 70
เอา6 บาทแล้วกัน
เออ6 บาท 50 เซนต์
6 บาทแล้วกัน
จ้า
เออ เครียดดอกบัวนะมึง
โอ้โห น่ากลัวคนซื้
แมงมาอย่างเงี้ยพี่
อน่ากลัว
ดอกมันมา
เอาฝากไว้นี่ก่อน
โอ้ยพี่เปลี่ยนดีกว่าอันนั้นมันเหี่ยว
นั่นดีล่ะ
เออเอาอันลูกเนี่ย
อันนี้8 บาท
เออ
อ่ะเอาตัวนี้ลงไปให้หนูหน่อย
นะ เดี๋ยวเอาไว้นี่
พี่
ไม่เอาเอาทำไมไม่ค่อยดีดู
แบ่งครึ่งได้ไหมเนี่ยถั่วนะคนละครึ่งเดี๋ยว
อันนี้เอาไป
ก็มันครึ่งโลเอง
แม่ย่าจ่าย
ก็มันครึ่งโลเองแหละ
แซ่บ
มันอันนี้มันเหี่ยวคุณเอื้อยบอก
เลย
เอาออกดิเอาออกดิอันไหนเหี่ยวก็เอาออกดิ
บ้าเขาจะให้เอาออกหรือ
เอาออกโลด
เอาออกโหลดนั่นออกโหลด
อ่ะเอาออกให้หน่อย
อ่ะเดี๋ยวหนูถือไลท์ให้
บออ่ะเนี่ยดึง
ไล่ออกให้เขาหน่อย
ปิ้งไก่ 5 บาท
เอาเหี่ยวเหี่ยวออกเขาให้เอาออก
เหี่ยว โอ้ยมันเอาให้น้องเขาเถอะไม่เป็นไรหรอก มันเหี่ยวตรงไหนอ่ะ
ก็ดึงออกดิเออ
นี่ไงมัน
โบโบก็ดึงออกเออเอาออกไป เออไหนเดี๋ยวถือให้แล้วก็ดึงเออ
ไข่ปลาหมึกไหมคะ
โอเคพอละพอละอ่ะ
ดึง เอาฝั่งนี้อีกอ่ะดูดีๆ
ไหน แน่นแล้ว
ดูดีๆอ๋อเดี๋ยวถือให้เนี่ย
อะไรนะคะ
ดึงไปเพราะเขาให้ดึง
ใช่ค่ะโรตีสายไหมค่ะห่อละ7ค่ะ
เออ
พอโอเค
แน่นะ
เออ
ดูดีๆนะ เออดึ
<laughs>
งให้ออกให้ดี พอเราซื้อเราจ่ายตังค์แล้วเราก็อยากได้ของดี ไอ้จ๋าของพี่มีโบเบโบเบเปล่า
โอเค
อะไรคือโบเบโบเบไม่มีไม่มีสวยงาม
ถั่วน่ะ สวยงามเดี๋ยวไม่สวย
เหมือนคนซื้อไง
ไม่สวยเดี๋ยวฉันจะแท็กหน้าเฟซหล่อนนะ
พูดจาเพราะๆหน่อย
เรียบร้อยค่ะได้ค่ะจัดไป
เท่าไหร่คะคุณน้องของพี่มีมะละกอ
จ๋าฝรั่งเท่าไหร่จ๋า
ฝรั่งโล15ค่ะ
มีมะละกอกับอันนั้นมะละกอ 8อันนี้เท่าไหร่น้อง
มันมีแต่ 15
อะไรนะพี่
มะละกอ8อันนี้เท่าไหร่
อะไร อันนี้ เส้นหาบอกเอามาเร็วๆ บอกแรกเขา
โหมีข้าวเม่าด้วย
ไปทิปก่อนเนาะ
อันนี้ร้านคุ้นเคย
ทิปก่อน
จ๋าไว้นี่ก่อนนะ
โอ้โอเค
จ๋า
จ้าของพี่ฝากไว้ก่อน
ได้
เอาใส่กับมะละกอน่ะของพี่
เส้นเล็ก
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นของ
เส้นเล็ก13
จ๋านั่นใส่ผิดแล้วนั่นน่ะ ของน้องทิพย์
20เนาะ
ของพี่ เออ แล้วก็มะละกอน่ะของพี่
เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
โอเคโอเคเดี๋ยวมาจ่ายเดี๋ยวมาจ่าย
แป๊บนึง จำได้เออ
เดี๋ยวเราดูเหนื่อย เหนื่อยก็แม่ค้า เดี๋ยวดูของเนี่ยค่ะทุกคน ดูสิของขายเพียบเลย
พกจ้าขนมครกร้อนๆจ้า
นี่งานวัดนะคะทุกคน งานวัดที่ฟินแลนด์ ของขายตุมเลย เดี๋ยวดูหาดูซิว่ามีอะไรที่ น่าทาน โอ้ยมีซาลาเปา มีอะไรมั่งเนาะ ไส้กรอก นี่ก็ไส้กรอก โอ้โห อาหารเพียบเลย ตอนนี้เราก็เดินดูของนะทุกคนว่ามีอะไรมั่ง อากาศเย็นมากเลย นี่ก็คือ พวกปลาแซลมอน แล้วก็มีเสื้อผ้าขายด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเดินไปดูนู้นว่ามีอะไร โอ้โห ดูสระสิทุกคนยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยอ่ะ ดู สระยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย ตรงนู้นก็ที่จอดรถนะ ดูสิ ตรงนี้คนก็เยอะนะ คนขายของก็เยอะมากเลยนะทุกคน ดูสิ นี่คือวัดใหญ่เนาะ วัดพุทธาราม เป็นวัดที่ใหญ่ โอ้เย็นมากเลยทุกคน อากาศแบบอย่างเย็นเลย ของขายก็เยอะมากเลยทุกคน ของขายเพียบ นี่มีส้มตำด้วยวะ มีส้มตำด้วย โอ้มีปลาซิวด้วย นี่ก็ร้านค้านะคะทุกคนเยอะแยะไปหมดเลย
ไข่ห่านจ้ะไข่ห่าน
คืออะไร อุ้ยน่ากลัว โอ้แคบหมู โอ้นี่หมูย่างค่ะทุกคนหมูย่างน่าอร่อยมาก แต่ก็ยังไม่เสร็จนะ ของขายเพียบเลย โอ้มีไข่ปิ้งด้วย
นู้นแน่
โอ้ปลาอะไรเนี่ย ของเพียบเลย <laughs> ของกินเพียบเลยทุกคน มีปลานิลแดดเดียว มีของกินเยอะแยะเลย มีแจ่ว โอ้ น่ารับประทานอาหาร มีกล้วยทอดด้วย กล้วยทอด มีปลาทอด เดินดูว่ามีอะไรมั่ง อาหารการกินเพียบเลย เจออีกแล้ว อุ๊ย อะไรอ่ะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า โอ้ซื้ออะไร ซื้ออะไรอีก ซื้อกล้วยไปตำเหรอ
ไอเนี่ยลูก
โอ้
มันต้องไปบ่มไว้ไง
โอ้อะไรคะอุ้ยนี่ถั่วเจ้านี่ถั่ว
อันนี้แข็งอยู่
เนาะดูดิ
จะได้กล้วยๆชีวิตจะได้กล้วย
โอ้ชีวิตก็กล้วยอยู่ทุกวันนี้ก็กล้วยแล้ว อืม
สุดท้ายค่ะ5 ยูโร
อุ้ย5 ยูโรเองเมื่อกี้18
5 ยูโรเองนะคะสุดท้ายแล้ว
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย